น้องน้องสาวพิมพาสวัสดีครับผมพิมพามานี่เออ นะครับอ่ะปรบมือพิมพานะครับ ครับนักร้องนักบุญครับใจดีดีไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันครับ กับคุณขันตีอาจกล้าพร้อมทีมงานครับผม เค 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 Motor นะครับเป็นเจ้าภาพจัดสร้าง อ่ะไม่มากแล้วพอเรา เรา เขาสิเล่นตลกได้ไหนคนได้หลายเขาเล่นตลกได้บัง <laughs> ขอบคุณพี่อันอ้ายขอบคุณครับ อ่าถ่ายรูปแล้วชมตลกไปด้วยนะครับผมกับคุณเขมรลูกหยีนะครับผมนะฮะตลกคู่หูคู่ฮาพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็จะเล่นตลกพี่น้องเตรียมฮาขี้แตกขี้แตนได้นะฮะ ให้ให้เตรียมกระดาษทิชชู่
เอาพูดให้เอามาใหม่ข่อยมาเปิดไม่ข่อยนั่นนี่
เหรอเหรอก็ได้เลย
เอา
เออ
ไม่ใช่เซเว่นเหรอ เอาเอาเอาสองคนพ่อเด้อ
บอกบอก ไทยไทยรูปแบบนี้ก็ได้แล้วก็ไทยจักเถื่อ
มองกว้างระวังนะฮะ มุย ริล ไว รูน
โอ้
พราม
รำคาญด่ามันเนี่ยด่ามันเนี่ย
เอาเอาจะใครมากองอีก อ่า มุยปีไปแฉะเอ๊
ฮะ บอบอกเออมามามาไทย
ฮะ เจ้าชายผู้ใดอีกเลยดิ คอยไทยเจ้าเลยแล้ว
คุณหนุ่มพัฒน์ครับแขกผู้มีเกียรติ
เทกล้องเป็นจังได
คุณเป็นกุศลหลวงเข้ามาประการนะฮะ
งาม
เป็นปรากฏ
ผู้ใดบอก
ที่ยิ่งใหญ่ อ่า
อาบริษัทอาลูกกับพิมพาเด้อ
มามามา เออ
เราเป็นเอ็มซีเป็นเอ็มซีเราเต็มตัวแต่เป็นทหารตัว
โอ้ แล้วดังขึ้นอย่างนี้เนาะ
ดังนี่อย่างตัว
แม่น
เพลงอย่างก่อน
ฮะ
ไทยอีกแล้วไทยอีกแล้วพรุ่งนี้ท้องเสียกันบ่ดิไทยอีกแล้ว
อันนี้ลูกสาวบอกผู้ชายนี่คุณแม่สวัสดีครับแม่
เจ้าขาคอยว่าคอยเป็นไผ่
โอ้บอก
คอยไว้จะมาหูว่าคอยเป็นไผ่เนี่ย
อ่าอ่าเอาละเอาละนะครับ
อ้าวเอามามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้บอแมนบอแมน
รถรถ
อีกสักครู่
อีกไม่กี่ทีครับแขกผู้มีเกียรตินะครับผมนะฮะทานข้าวทานปลาเสร็จปุ๊บเรามายืนรุมล้อมนะครับผมนะครับตอนที่พี่เดียผู้มีเกียรติแต่ไม่ใช่สามล้อนะครับ
ครับ
เข้ามาแบบ ลูกทุ่งนะครับมาตกปรากฏกาย
ใครครับแบบลูกทุ่ง ชิควันชิคชิค ปาด อ่าเจ้าภาพเจ้าภาพแล้วคือคุณขันทีอาจหาร
เอาไปดีไป
ชิควัน
อาจกล้า
เอออาจการ
อาจหารเอามายิงพ่ออาจหาร ทหารน่ะ
เออแล้วรูปที่สองคือคุณยาวรูปหยี
ครับ
รูปที่สามเนี่ยผ่านไปเลยไม่ต้องพูดถึงมันคนไม่รู้จัก
ใครฮะหน้า ใครหน้าตาใสเหลือเกินนะฮะ
เอาไม่ไม่อีกแล้วเอาไม่ไปอีกแล้ว เจ้ามาไม่เขาเขาก็แย่งหอยว่าเถอะนะ
อ๋อ เดี๋ยวจะป้าไปก่อนตอนอันพอเปิดเปิดพระร่างเก๋ได้ยังบอกได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงอย่างสั่งเลยพันบรฤทธิ์
เออ เออ ครับผมนะฮะอีกสักครู่ครับคุณพิพาจะร้องประมาณสิบแปดเพลงก่อนครับแขกผู้มีเกียรตินะฮะผมผมผมกับคุณ
อ่า ปาจังไหนขี้คานฟังหรือจังไหนเลย
ผมกับคุณเขมรจะร้องประมาณ ห้าเพลง
ห้าเพลงก็พอ
อ่าห้าเพลงก็พอ
อืม
คุณเขมรครับคุณเป็นคนที่ไหน
ก็คนทุกที่แหละครับ
ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนคุณคนที่ไหน
อ๋อศรีสะเกษ ศรีสะเกษเขมรเออ
เกเขมร
เออเขมร
เขมรเหรอ
อ้าวเขมรพี่พองบอกป่อง มันจะมาอย่างอย่างเขมรเหรอ
คุณร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงเขมรได้
เอาร้องได้สิเชียบหายผมมีปากอยู่
อ่ะเกิดมวยคุณร้องได้ไหมฮะ
ได้สิครับ
เกิดมวย มันชื่อเพลงอะไร
รักน้องสะบักนาย
อ่ะเกิดมวยเกิดมวยสดๆแล้วครับ
เออ เกิดโมเตียดนี้ดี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 ถือว่าเป็นเพลงคุณงามความดีของเจ้าภาพ
เออ
อ่าคุณขันทีนะผมแต่งเพลงนี้เลย
ขันตีขันตีครับ
คุณขันทีเนี่ย
ขันตีขันตีขันตีอ่านอะไร
อาจหาร
อ่านหารเอามายิงหัวพ่อหรืออ่านหาร
อาจกล้า
อาจกล้าครับ
เออวัซี
ขันตีอาจกล้า
เอ่อความดีของคุณขันที
อาจกล้า
อาจ อาจกล้า
ครับผมนะ
นี่แต่งให้เลยสดๆเลย
อ่ามา
เกิดโม เจียดนี้
อ่าฟังนะฮะ
สระครู เจียดปีมูลบอนเธอบนมันพอ ลือมันเม ตูปีเมียสระมันพอมันนั่นนี่หรอกินไป อะไรของมึง
แล้วคุณจะร้องดังทำไมเนี่ย
อ้าวความดีของคุณขันที
คนเขางงกันทั้งวัดเลยเพราะว่ามันคืออะไรเนี่ยเกิดโมอะไรเจเนียเจียอะไรเนี่ย
ภาษาเขมรผมแปลแล้วคือคุณคุณงานความดีของเขา
อ๋อแล้วแปลให้ฟังหน่อยครับ
เออเกิดโมเจียดนี้สนาวครู
อาแปล
เกิดมามีหม้อต้องเคาะดู เจียดปีมูลบานเธอบนมันพอ
นี่อะไรฮะ
กินเปียกปูนมากบนปวดท้อง
แล้วก็
ลือมันเอ็ดกูปี
มันคืออะไรฮะ
หรือมันเหม็นงูขี่
ไว้ แปลไปทั่ว
เอาเสร็จแล้วเหรออ่ามาแล้วมาแล้ว
อ่าโอเคนะครับ
สวัสดีครับเอ๋ยสวัสดีครับ
เออ
เดี๋ยวชัด
สิรินะครับผมไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะฮะ
เออ เหรอ
ครับผมเป็นคนบุญมากนะครับ
อ่า
ถ้าจะร้องเพลงอะไรพี่เหม็นสัมภาษณ์หน่อยฮะ
เอ่อ เอามันจะผมแล้วอยู่ไทยหรือไทยอย่างนี้อาภาษาเขาของเพลงโอ้ที่น้ำนะครับผม
ขอบคุณน้ำอ้อยครับผมนะฮะที่
ครับผม
น้ำน้ำยังหลังน้ำอ้อยบอก น้ำใบเตยครับขอบคุณมาก
บอกให้ตอบผิดเขาบอกน้ำอ้อยใช่ไหมเขาตอบว่าน้ำใบเตย น้ำหยังมันกระแดกบอก
กราบขอบพระคุณกรรมการเด้อทุกท่าน ที่ไปจางไปวัดพิมพา พรสิริมาห้อง แอว โอ้ยเสียงโมดี มือนี้อภัยบางให้แนบแฟน ไหนบางเทือสมองไม่ยังก่อน
เอาคนสุดท้ายลูกกับจอบจอบมากกัน
โอ้ เขาทายจอนผมตั้งเนาะ
เออแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นจุกไกลๆเนี่ยเพิ่นจุกหุ่นเนี่ยแต่ก่อนสักพักเนี่ยเพิ่นจะจอบป่ะ
ไหนบางเทือสมองตือตาในมือมองสาวแก้มข้าวข้าวมาฟังล้ำแก้มลำก็มาด้วย
จอบเขามาถ่ายลูก
อย่าเป่าขึ้นเนื้อบ้านมาความสำราญพิมพาหน่อยกำลังมวน พ่อทุกทานอย่าเร่ร่อนเปรียบเสมือน เพื่อนนี้เป็นพี่น้องมาเยี่ยมดอกแม่ยามได้มากินข้าวน้ำมาซอยดอกไม้งานจะไม่มีแต่หลายสีบ่ลืมพระคุณทาน
รอรอ
โอ้ยพิมพาเอ้ย
เออ
เองเหรอ โอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ
ไม่สิบอกฟังเอาฟังฟังเอาท้ายอีกแล้วอ่ะเอาถ่าย
อ่าแม่คุณนั่นจ๋าเชิญครับเชิญครับ
โอ้ บูบานี่ทอกเสียกันเบิดทุกคนเนาะทายอย่างเดียว
เออ แล้วหลังนะแล้วถ่ายโอ้แฟนคลับคุณพิพาทเนาะ หลายแห้งเลยพูดอ่ะ
เอาคุณพิพาทหมดมาหน้าแหละเพิ่นบอกเพิ่นเป็นเกิดบ่เลย
เอ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เบา อ่าคุณพิพาท
จำได้บ่เนาะ จำได้บ่เนาะ โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
มันจะมาพอกันครับ
มาพอกันแต่ก่อนอยู่สาหาสหรัฐอเมริกา
แม่แม่ไปรำน้ำกันไปเข้าฉากละครสุดไลโซ
โอ้ อ๋อ โอ
แม่แม่เพิ่นกลับเป็นอันหมอลำบอก
้
ไปเป็นเข้าฉากรำถวาย
ขอไปเข้าฉาก
หมอรับตาอ๋อ
เข้าฉากละครสุดไลโซจ้ะ
สิ้นไลโซ่ครับ on air ไปแล้วครับช่องวันนะ
อ๋อไทยนั่นครับ ละครนั่น
ภาษาอะไร
อวสานไทยมาเจ็ดสิบปีแล้วเรื่องนี้
โอ้
สองเดือนสองเดือน นะครับ อีกสักครู่ครับพิธี พิธีกรรมพิธีทางพราหมณ์ครับผมนะฮะวันนั้นพราหมณ์ของเรา
พิธีกรรมพอบ่พิธีกรรมเลย
เราจะเริ่มขึ้นประมาณ เก้าโมงกว่าๆอาจจะเป็นเก้าโมงยี่สิบเก้า
อ่าเก้าโมง
เก้าโมงสามสิบเก้านาที เราก็ดูความพร้อมนะฮะ
เดี๋ยวอีกสักครู่พี่บินจะมานะครับผมจะบอกวิธีคร่าวๆก่อนพี่บินจะเอารถมาจอดตรงนี้
ครับ อ่า
แล้วก็เดินมาอ่ะมาดูลักษณะของพี่บินเดินมาจากรถนะแล้วเขาลงมาปั๊บจะมีบริการเขาคุมมาแล้วก็พี่บินนี่จะเดินอยู่ตรงกลางอ่ะคุณเป็นพี่บินให้หน่อย
นี่ฮะ มีบริการ
อ่าเดี๋ยวนะครับอ่าตอนนี้รถจะจอดตรงนี้แล้วเรื่อยรถที่จอดตรงนี้เราพี่บินเขาจะลงมาเดี๋ยวอ่าอ่า
ค่ะ อ๋อพี่บินจะมาจอดตรงนี้มันมอแล้วพี่บินจะ
จอดตรงนี้แล้วก็บริการเขาก็จะคุมมา
ยางมานี่
แล้วทีนี้พี่บิน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาท่าพี่บินเดินก่อน
อ่า
อ่าพี่บินมาเดินปั๊บทีนี้อ่าถอยถอยพี่บินยาง
อ่า หนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองสามพี่บินยางเข้ามา
โอ้
โอ้ยบักกว่าเฮ้ย ยางกัน
โอ้ทำไมพี่บินเดินสวยจังอ่ะ
ยางมาเป็นแรกไปแล้ว อ่าเดี๋ยวพี่บินก็จะเดินมาหนึ่งสองสาม
อ่า เออ
เออพี่บิน พี่บินมาหากินเสียบว่าบอกเอ้ย หาคนตรงยางแล้ว
อ่าย่างแนวไหนสั่น
โอ้ยยางเลยยางมา
กับพี่บินนั่นเองเอาไม่เอาไม่ย่างไม่สั่น
ภาพลักษณ์พี่บินเสียหายหมด
อ่าสมมติรถจอดนี่เนาะไปบอกพี่บินกับยางมา
รับจอดแล้ว
อ่า
ยางยางยาง
ขอเสียงตอนแล้วพี่บินพี่บินไปจุดปั๊บพี่บินยกขาสะบัดยกขาแบบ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 
พี่บินพี่บิน
อันนี้อันนี้พ่อแม่ขาพี่บินและขากูเนี่ยนี่ อันนี้ครับเพราะพี่บินยางมาแล้วพี่น้อง นะครับผมนะฮะคนกสิลุ่มล้อมจัง อ่าถ่ายรูปถ่ายหยังพ่อสมาผ้าควน
อ่ะ
จังเข้าไปปรับพิธี
ค่ะ
เออ
โอ้ไปไปไหว้พระ
ไปบ่ายพาเสียนพาแล้วก็ใส่จีวรแล้วก็บวชปุ๊บเลย
ไหว้พระ
โอ้
บวชบวชเขาบอกบอกนี่ก็ได้ ไหว้พระเสร็จแล้วโป๊กะเข้าในประลัมพิธี
อ่า
เพิ่นสิเป็นประธานจุดเทียนอุบวงสรวง
ค่ะ
แล้วก็โปรยเข้าตอกดอกไม้แล้วอยู่น้ำเฮาจนฮอด
ค่ะ
บ่ายโมง